ผัดสะตอของเราน่าทานไหมคะทุกคน เราเริ่มทำกันเลยนะคะ นำพริกกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะ คั่วให้หอมๆแล้วก็นำหมู บดลงไปนะคะทุกคน นี่พริกที่เราเตรียมไว้ยังเหลือเยอะทุกคน เพราะว่ากลัว เผ็ดเกินไปนะทุกคนนะ แล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่กะปิลงไปนะคะทุกคน แล้วก็น้ำตาลจ้า ผงนัวนะคะ ซอสใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน ตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้เมนูวันนี้คือทุกคนคืออร่อยมากนะทุกคนบอกเลย กลิ่นหอมมากเลยทุกคน พอดีได้สตอมาจากหนามาฝากนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำ หน่อไม้ลงไปทุกคนนะ เมนูวันนี้คือสตอใส่หน่อไม้นะคะทุกคนนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็โคเลให้เข้ากันนะจ๊ะ ช่วงนี้หน่อไม้ก็เยอะด้วยทุกคนนะคะเนาะ นี่ได้สตอมาอร่อยมากเลยทุกคน นี่ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะนี่เดี๋ยวเรา รอให้หน่อไม้สุกก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็ชิมได้เลยค่ะแล้วสตอค่อยใส่ทีหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะจ๊ะ อร่อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ เราก็นำสตอลงไปที่เตรียมไว้ทุกคนมีแต่เม็ดใหญ่ๆทุกคนสตองามมากเลยนะ สวยมากสตอสวยมากทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อย เมนูวันนี้ของเรานะจ๊ะสตอผัดสตอใส่หน่อไม้นะคะทุกคน นี่ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่มะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ ปิดแก๊สได้เลยนะคะทุกคนนะใส่มะนาวลงไปก็คือ เสร็จเรียบร้อยทุกคนนะพร้อมทานได้เลยจ้า วันนี้สูตรของคุณแม่นะจ๊ะทุกคน น่าทานไหม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ